เบิ่งขนาดแต่นี่ พู้น
ขนาดว่าใบขี้ไล่ได้นี่
ใบขี้ไล่เหลื่อมพาบๆ โอ้ คนเห็นบ่
เอาไป
เอาใบเทิงๆ มาเลย ต้นไม้หอม จากต้นไม้ธรรมดาเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เศรษฐี โอ้ วิลสันนั่นบ่ เศรษฐีวิลสัน สมกับชื่อว่าเป็นเศรษฐีได้แม่ หอมจังซี่ได้แม่เว้ย คนก็อยากได้ หอมๆ
เป็นไง
โอ้ย งามค่ะ
แจ๋ววะ
แจ๋ว เอาเลย ถูเทิงๆ เลยนี่ เทิงๆ ซุ่มนี่ เหลื่อมพาบๆ เลย มันคักบ่บัดนี้ <laughs> ตกแต่งใบไม้พี่น้อง ตกแต่งใบไม้ ให้มันงาม ให้มันงามแล้วมีกลิ่นหอมพร้อม ใบฝุ่นจับ ช่วงนี้หน้าฝนไคอยู่ดอก ฝุ่นบ่จับ พู้นอีกต้นหนึ่งพู้น ต้นนั้นก็สิงาม
ต้นนั้นแฮงงามกว่า
ต้นนั้นแฮงงาม เขาเอามาตั้ง
ต้นนั้นใบงามแฮง
เอามาตั้งมุมนั่น
โอ้ สุดยอดเลย งาม
ถ้าตั้งมุมนั้นมันสิขวางบ่ ตั้งมุมนั้น ตั้งมุมนั้นใส่หั่น โต๊ะ
เดี๋ยวเอาอันกิ่งนี้มา
เอาต้นนั้น ต้นนั้นมาอันถูก็สิงามเด้เนาะ
ฮะ
ต้นนั้นมาถูก็สิงาม มันก็เอามาวางมุมนี้เนาะ ใส่กันเนาะ คือสิงาม แนวตู้อันนี้ไปพุ้น ตู้อันนี้เข้าไปสุดทางในเลย ต้นนั้นมาตั้ง สิงามเด้ เพราะมันมักฮ่มอยู่แล้ว
เอาต้นไม้เขาอยู่ฮ่มพวก
เอาแล้ว เอามาตั้งมุมนี่ซะแล้ว
ต้นนั้นจะว่าจักปี เกือบ 10 ปีได้เด้น่ะ
แม่นบ่
เออ 8 ปี
ตัดถิ่มอยู่ว่าซั่น
ใส่
อันแล้วตัดอยู่ว่าซั่น ตัดใบมันถิ่มอยู่ตลอด
8 ปีได้เด้น่ะ
คันบ่ตัด
มัน แต่ว่ามันต้นไม้ชนิดนี้มันบ่ออกลูกเด้
แผ่ยาก ต้นไม้ขี้ถี่ ต้นไม้ขี้ถี่เนาะ
มันบ่ออกลูกออกไอ้แหนงให้เฮาเด้ วิธีการขยายพันธุ์เนี่ยก็คือตัด
ตัดใบบ่
บ่แล้ว ตัดเหง้าไปเลย
โอ้ แยกหน่อเขาเอิ้น
บ่ได้แยกหน่อ
ตัดเหง้า ตัดเหง้าไปเสียบ
แยก เออ เขาเจ้าว่าเบิ่งในนั่น โอ้ ได้
งาม หอมพร้อม
ไปแล้วล่ะ
เอาหอมดูล่ะบัดนี้ หอมดู หอมบ่ หอมใบไม้ดู มันหอมบ่ ใบไม้หอมบ่ หอมดูแล้ว ต้นนั้นบ่ต้องถูเด้อนะ ต้นนั้นอาจจะเอามีดมาให้ตัด
เออ ต้นนั้นบ่ถู ใบนั่น
หอมไหม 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 โอ้ หอมดีขนาดเลย
โอ้ย เหลื่อมพาบๆ เลย
เหลื่อมพาบๆ พุ้นละพุ้นนะ เหลื่อมพาบๆ พุ้นนะ ไปถูต้นนั้นบัดนี้ เอาต้นนั้นยกมานี่บ่